สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับและเรื่องราวที่สำคัญที่แอดมินจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือจากรับกลายเป็นรุกนะครับอะไรคือตัวเปลี่ยนเกมสำคัญของยูเครนหลังจากที่สัปดาห์นี้นะครับยูเครนนั้นพวกเขาได้ประกาศว่าจะเริ่มปฏิบัติการตอบโต้กลับโดยมีเป้าหมายหลักคือยึดเมืองเคอร์ซอนคืนครับซึ่งเมืองเคอร์ซอนแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากกับทางยูเครนและรัสเซียและยูเครนนั้นจะสามารถยึดเมืองนี้คืนจากรัสเซียได้หรือไม่ปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้ยูเครนมีโอกาสรบชนะในเมืองนี้แอดมินขอเชิญชวนทุกท่านไปรับชมพร้อมๆกันในรายงานพิเศษของ Thai Military ณ บัดนี้ได้เลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นสำนักข่าวต่างประเทศก็ได้รายงานว่าทหารยูเครนนะครับหลายกองพันได้ทำการนะครับโจมตีทหารรัสเซียด้วยปืนใหญ่นะครับในแนวหน้าในภูมิภาคเคอร์ซอนนั่นเองครับและตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมานั้นกองทัพของรัสเซียก็ได้พยายามนะครับจัดตั้งกองกำลังใหม่นะครับในบริเวณแม่น้ำเดนิโปในแถบเคอร์ซอนนั่นเองหลังจากที่พวกเขานั้นนะครับได้ทุ่มเทกำลังส่วนใหญ่ไปยังภูมิภาคดอนบาสทำให้บริเวณเมืองเคอร์ซอนแห่งนี้มีกำลังทหารของรัสเซียเบาบางลงและเปิดช่องนะครับให้กับกองทัพยูเครนสามารถรุกโต้ตอบกองทัพรัสเซียได้ในบริเวณพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศแห่งนี้ครับซึ่งทางนี้นะครับคุณผู้ชมทางยูเครนนั้นได้อ้างว่าพวกเขาสามารถผลักดันกองทหารราบของรัสเซียนะครับให้ถอยร่นไปทางทิศตะวันออกของเมืองเคอร์ซอนได้ห่างพอสมควรครับนอกจากนี้พวกเขายังได้ทำลายนะครับสะพานข้ามแม่น้ำที่สำคัญที่แม่น้ำเดนิโปนะครับซึ่งมีสะพานที่สำคัญ2แห่งแต่ว่าทางยูเครนนั้นเลือกที่จะทำลายนะครับไป1แห่งนั่นก็คือสะพานโนวาคาคอฟกานะครับทำให้กองทัพรัสเซียนั้นเสริมกำลังเข้ามายังบริเวณแห่งนี้ได้ยากมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงต่างๆนะครับที่จะถูกดักซุ่มโจมตีทำลายกองเสบียงแนวหลังของรัสเซียอีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมทางการของยูเครนนั้นยังไม่ได้ระบุว่าพวกเขานั้นสามารถยึดพื้นที่ได้มากเท่าไหร่และหมู่บ้านไหนบ้างแล้วนะครับที่พวกเขานั้นสามารถผลักดันกองกำลังรัสเซียออกไปได้ทั้งนี้เราก็คงต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับและถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรแอดมินก็จะนำมารายงานคุณผู้ชมให้ทราบอีกครั้งครับส่วนทางด้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะครับคุณผู้ชมพวกเขาก็ได้ออกมายืนยันเรื่องนี้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นสามารถสกัดกั้นการโจมตีของกองทัพยูเครนในแถบเมืองเคอร์ซอนและเมืองมิโคลาอีฟไว้ได้ครับและสามารถสร้างความเสียหายครั้งใหญ่ให้กับทางกองทัพของยูเครนอีกด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นแหล่งข่าวนะครับที่ออกมาจากทั้งสองฝ่ายแอดมินนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะครับใช้วิจารณญาณในการรับฟังข่าวสารจากทั้งสองฝ่ายและตัดสินใจเอาเองนะครับว่าจะเชื่อฝ่ายไหนดี เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราทราบสถานการณ์การสู้รบคร่าวๆบริเวณเมืองเคอร์ซอนแล้วนะครับทีนี้เราจะมาดูแรงจูงใจของกองทัพยูเครนนะครับว่าเพราะเหตุใดพวกเขาจึงให้ความสำคัญกับเมืองเคอร์ซอนแห่งนี้สำหรับยูเครนนะครับคุณผู้ชมการยึดครองเมืองเคอร์ซอนและสะพานนะครับบริเวณรอบๆแม่น้ำเดนิโปนั้นจะทำให้พวกเขานะครับสามารถขนถ่ายสินค้าจากภาคกลางนะครับทางเรือไปยังท่าเรือโอเดสซาทางตอนใต้ของตนซึ่งก็ถือได้ว่าเส้นทางของแม่น้ำเดนิโปนั้นนับเป็นหลอดเลือดแดงของประเทศยูเครนครับเพราะหากว่าพวกเขานั้นไม่สามารถส่งออกสินค้าไปยังประเทศต่างๆได้ก็จะทำให้เงินทุนของประเทศยูเครนนั้นลดลงและการพึ่งพาแต่เงินทุนจากต่างชาติก็เป็นเรื่องที่อันตรายมากครับดังนั้นยูเครนจึงมีความจำเป็นที่จะต้องรักษาเส้นทางแม่น้ำเดนิโปนี้เอาไว้ให้ได้เพื่อที่จะมีทุนรอนต่างๆนะครับในการฟื้นฟูประเทศและใช้ในการป้องกันการรุกรานจากกองทัพรัสเซียอีกด้วยครับส่วนประเด็นที่2นะครับคุณผู้ชมหากว่าทางการของยูเครนนั้นต้องการรักษาเมืองท่าโอเดสซาเอาไว้ให้ได้นะครับเพื่อป้องกันประเทศยูเครนไม่ให้เป็นประเทศ landlock พวกเขาจำเป็นต้องยึดครองเมืองเคอร์ซอนเอาไว้ให้ได้เพราะหากรัสเซียจะทำการยกพลขึ้นบกที่โอเดสซากองทัพรัสเซียต้องทำการปิดล้อมเมืองโอเดสซาจากแผ่นดินใหญ่ของยูเครนได้ก่อนครับไม่อย่างนั้นจะทำการยกพลขึ้นบกไม่ได้เลยเพราะว่าเส้นทางส่งกำลังบำรุงของยูเครนนั้นจะยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ซึ่งสิ่งนี้เองจะทำให้ทหารที่ปกป้องเมืองโอเดสซานั้นจะมีขวัญกำลังใจที่ดีมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับและสามารถเติมกระสุนเติมเสบียงต่างๆเอาไว้รอรับการยกพลขึ้นบกของกองทัพรัสเซียได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองซึ่งสิ่งนี้ก็จะทำให้การยกพลขึ้นบกของรัสเซียนั้นมีโอกาสประสบผลสำเร็จได้น้อยมากครับหากว่าพวกเขานั้นไม่สามารถตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของทางยูเครนได้ครับซึ่งทางยูเครนเองก็ทราบสิ่งนี้ดีอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมดังนั้นพวกเขาจึงพยายามทุ่มเทกำลังนะครับที่จะเข้าไปบุกยึดเมืองเคอร์ซอนนั่นเองเอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เราก็ได้รู้แรงจูงใจคร่าวๆของทหารยูเครนแล้วนะครับทีนี้เราจะไปดูวิธีการของยูเครนนะครับว่าพวกเขานั้นจะใช้อะไรเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะครับในการต่อสู้กับทางรัสเซียพวกเขานั้นใช้กลยุทธ์แบบไหนและมีอาวุธสำคัญอะไรบ้างนะครับที่ทางยูเครนนั้นจะใช้โจมตีกองทัพรัสเซียในครั้งนี้ครับ อย่างแรกเลยนะครับคุณผู้ชมการทำสงครามนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากก็คือการรวบรวมข่าวกรองครับซึ่งทางยูเครนเองพวกเขาก็มีโดรนนะครับเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นโดรนที่สั่งซื้อมาจากต่างประเทศหรือว่าเป็นโดรนที่พวกเขานั้นได้ผลิตขึ้นเองภายในประเทศครับซึ่งหน่วยโดรนของยูเครนนี้ก็ทำการขึ้นบินนะครับทั้งกลางวันทั้งกลางคืนออกทำการลาดตระเวนหาข่าวชี้เป้าพิกัดต่างๆของทหารรัสเซียให้กับหน่วยข่าวกรองของยูเครนอยู่เป็นประจำครับนอกจากนี้พวกเขายังมีดาวเทียมสอดแนมต่างๆจากมิตรประเทศนะครับที่คอยรายงานสถานการณ์นะครับการเคลื่อนทัพของกองทัพรัสเซียอย่างต่อเนื่องอีกด้วยประกอบไปกับกรปนะครับสายลับต่างๆทั้งชาวต่างชาติและจราชนชาวยูเครนเองที่แฝงตัวอยู่ในสนามรบทุกหนทุกแห่งนี่จึงเป็นสาเหตุที่ว่าคลังเก็บอาวุธสนามบินหรือสถานที่สำคัญสำคัญทางทหารต่างๆที่มีคุณค่าสูงของรัสเซียถึงถูกโจมตีอยู่บ่อยครั้งครับทั้งนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับการรวบรวมข่าวกรองของชาวยูเครนและชาวพันธมิตรต่างชาติที่คอยสนับสนุนยูเครนครับ และหมัดเด็ดอย่างที่2ของชาวยูเครนนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือจรวดต่อต้านเรดาร์แบบ AGM 88 HARM นั่นเองครับซึ่งทางยูเครนนั้นก็ได้ใช้เครื่องบินรบแบบมิก 29 นะครับแบกอาวุธอย่าง AGM 88 HARM เข้าถล่มเรดาร์ของ S-300 และ S-400 ของรัสเซียนะครับและการโมให้เจ้ามิก 29 นั้นสามารถแบกอาวุธชนิดนี้ได้ก็มาจากอเมริกันการช่างนั่นเองและหลังจากที่พวกเขานั้นสามารถปิดตาเรดาร์ของรัสเซียได้สิ่งที่จะตามมาก็คือโดรนแบบ TB2 เบรักต้านะครับที่จะเข้าไปเก็บงานอีกที่โดยจะไปหย่อนระเบิดนะครับใส่อุปกรณ์สำคัญสำคัญต่างๆของรัสเซียยกตัวอย่างเช่นสนามบินซากีนะครับของรัสเซียในแหลมไครเมียที่โดนโจมตีนั้นก็ได้พบซากนะครับหางจรวด AGM 88 HARM นะครับตกอยู่ด้วยซึ่งทั้งนี้นะครับก็คาดว่าทางการของยูเครนใช้จรวดชนิดนี้ละครับยิงทำลายระบบเรดาร์ของรัสเซียหลังจากนั้นจึงใช้นะครับจรวดต่อต้านเรือรบที่ได้มาจากตะวันตกนั้นยิงเข้าใส่เครื่องบินรบที่จอดอยู่บริเวณลานบินนะครับเสียหายย่อยยับถึง9วันในครั้งเดียวเลยทีเดียวครับซึ่งนี่ก็ถือได้ว่าจรวดต่อต้านเรือรบรุ่นใหม่ๆนั้นมันก็มีโหมดใหม่นะครับที่สามารถเอาไว้โจมตีภาคพื้นดินได้อีกด้วยนี่ก็นับได้ว่าเป็นเขี้ยวเล็บที่สำคัญของยูเครนอีกชนิดหนึ่งครับต่อมานะครับคุณผู้ชมก็คือระบบจรวดหลายลำกล้องแบบเจ้า M142 นั่นเองครับซึ่งณปัจจุบันนี้ยูเครนนั้นก็มีอยู่ด้วยกันทั้งสิ้นจำนวน 16 ระบบครับซึ่งในสงครามปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมนับได้ว่าจรวดหลายลำกล้องที่มีความแม่นยำสูงนั้นมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากในสนามรบสมัยใหม่ครับเพราะว่ากองทหารต่างๆนั้นเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นนะครับการโจมตีที่รวดเร็วและแม่นยำนั้นจึงมีส่วนสำคัญอย่างมากในชัยชนะของการรบในสมัยปัจจุบันครับจะว่าไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเจ้าไฮมาร์สนี้มันแสบมากๆนะครับเพราะแต่ก่อนนั้นทางยูเครนจะใช้โจมตีคลังอาวุธสะพานหรือว่าสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆของรัสเซียที่ตั้งอยู่กับที่ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้ทางกองทัพยูเครนเริ่มมีการปรับใช้จรวดชนิดนี้นะครับยิงโจมตีทหารรัสเซียที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่ให้ได้รับความเสียหายอีกด้วยซึ่งนี่นะครับก็ถือว่าเป็นไพ่เด็ดอีกหนึ่งอย่างของกองทัพยูเครนครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมอาวุธที่สำคัญของยูเครนอีกชนิดหนึ่งที่จะมีบทบาทอย่างมากในสงครามครั้งนี้ก็คือพวกปืนใหญ่อัตราจรรุ่นต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นปืนใหญ่อัตราจรรุ่นแฮตแครบนะครับที่มีระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยเป็นอย่างมากโดยทางยูเครนนั้นไม่จำเป็นนะครับจะต้องคำนวณอะไรมากเพราะว่ารถรบพวกนี้นะครับจะรู้พิกัดตำแหน่งของตนเองพวกเขานั้นเพียงแต่ป้อนพิกัดของศัตรูนะครับนอกนั้นตัวรถจะกำหนดเป้าหมายแบบอัตโนมัติเพียงแต่พลยิงของยูเครนทำการบรรจุกระสุนและสามารถยิงออกไปได้ในทันทีซึ่งมันก็จะไปแตกต่างกับปืนใหญ่อัตราจรของรัสเซียนะครับที่ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นระบบแบบแมนนวลอยู่นอกจากว่าจะเป็นปืนใหญ่อัตราจรรุ่นใหม่ๆของรัสเซียนะครับที่เริ่มได้รับการอัปเกรดระบบใหม่ๆเข้ามาทำให้ทันสมัยมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับปืนใหญ่อัตราจรของทางฝั่งตะวันตกนั้นก็ดูจะมีประสิทธิภาพและความแม่นยำมากกว่าของรัสเซียมากครับ ส่วนปัจจัยสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้ปัจจัยอื่นๆเลยก็คือหัวใจของนักรบชาวยูเครนครับแอดมินก็เชื่อว่าด้วยหัวใจนะครับการรบเพื่อปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองนะครับรบเพื่อปกป้องมาตุภูมิของตนเองนั้นมันมีความยิ่งใหญ่มากจึงทำให้พวกเขานะครับสามารถเสียสละแม้กระทั่งเลือดเนื้อของตนเองได้ครับการปฏิบัติภารกิจต่างๆของทหารยูเครนจึงนับได้ว่ามีความห้าวหาญและสง่างามเป็นอย่างมากครับซึ่งสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมโดยความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนั้นแอดมินก็ยังเชื่อว่าทหารของยูเครนจะสามารถนะครับปกป้องผืนแผ่นดินของยูเครนและสามารถขับไล่ทหารรัสเซียออกจากเมืองเคอร์ซอนได้ในท้ายที่สุดครับเพราะว่าตัวแปรที่สำคัญในสงครามครั้งนี้ก็คือหากว่าใครอ่อนแรงก่อนกันใครหมดแรงก่อนกันฝ่ายนั้นล่ะครับจึงจะเป็นฝ่ายแพ้ซึ่งแอดมินก็เชื่อมั่นในเหตุผลของการต่อสู้ของทหารยูเครนนะครับที่ยืนอยู่บนความถูกต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของการป้องกันตนเองครับซึ่งสิ่งนี้เองจะทำให้นานาประเทศเห็นใจยูเครนและจะคอยยืนเคียงข้างยูเครนและสุดท้ายพวกเขาก็จะชนะได้ในท้ายที่สุดครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ หากว่าคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรคิดว่ายูเครนจะสามารถชนะรัสเซียได้ในเคอร์ซอนหรือไม่ หรือว่าจะเป็นฝ่ายรัสเซียครับที่สามารถเอาชนะยูเครนได้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ด้วยนะครับ ก่อนจากการแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ